อ่ะ มาดูข้อนี้เอ่อพี่ใช้เป็นในรูปแบบนี้อ่าให้ไอ้ก้อนนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจัดรูปก่อนเรารู้แล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราให้ตรงนี้เป็น A และข้างหน้าก็ take ข้างหน้าก่อนก็ได้เกียร์เขาใช้ take แบบไอ้นี่ป่ะ take ข้างหน้าป่ะ take เป็น log ฐานสองป่ะ
ใช่พี่เทคล็อกสอง
อ่ะโอเค งั้นแปลว่าพี่ได้ว่าให้ a เท่ากับอะไรนะ log x ฐานสองป่ะโอเคงั้นแสดงว่าสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็เดี๋ยวเราไปนั่ง take ก่อนไปนั่ง take ก่อนก็ได้อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลย take ก่อน take log ฐานสองก่อนสิ่งที่พี่จิวได้ได้เป็นอะไร log ฐานสอง x อย่างนี้ป่ะแล้วก็ยกกำลังอะไรนะ log สองฐาน x บวกหนึ่งแล้วก็ log สอง หกสิบสี่พี่แปลงเลยเป็นสองกำลังหกซึ่งอันเนี้ยตบได้หักล้างเลยได้หกส่วนอันนี้พี่จิวก็แปลงแปลงเป็นอะไรของเกียร์เขาได้เป็นอะไรเปลี่ยนอันนี้เป็น a ยกกำลัง a บวกหนึ่งอย่างนี้ป่ะเราใช้อย่างนี้ป่ะ
ของก็ตบตบลงก่อนนะพี่
อ่าโอเคตบลงมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสิ่งที่พี่จิวได้เออกำลังมันต้องตบลงมาก่อนอ่ะและได้เป็น log x ฐานสองบวกหนึ่งอย่างนี้ป่ะแล้วคูณด้วยอะไร log x ฐานสองอย่างนี้ป่ะอ่ะเราเราได้แบบนี้ป่ะตรงแล้วใช่ไหม
ใช่
และเราเปลี่ยนก่อนอ่ะจัดรูปว่ามันยากโอเคก็คือ a บวกหนึ่งแต่เมื่อกี้พี่ไปนั่งสอดไส้มันมันก็เลยทำให้ดูแบบเสียเวลาใช้อย่างนี้เลยแล้วก็ทำไงนะเกียร์เขาคูณกระจายป่ะ a กำลังสองบวก a ลบหกป่ะเท่ากับศูนย์ป่ะสิ่งที่พี่ได้ได้เป็นอะไร a ได้เป็นบวกสามกับลบสองป่ะเท่ากับศูนย์ a เดียวได้ลบสามกับสองป่ะและเปลี่ยน log a a ของเราคือ log อะไรนะ x ฐานสองป่ะฐานลบสามกับสองดันดันสองกำลังลบสามกับสองกำลังสอง x ได้หนึ่งส่วนแปดกับสี่ป่ะอ่ะแล้วปรากฏว่า choice มีสี่ด้วยนะสี่เฉยๆก็มีด้วยนะต้องตรวจคำตอบต้องตรวจคำตอบก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีโอกาสที่จะตอบสี่เฉยๆก็ได้แปลว่าตอนเนี้ยมีละเลงละไม่ choice ไม่ choice หนึ่งก็สี่ต้องตรวจคำตอบด้วยนะอย่าเพิ่งรีบตอบนะครับโอเคเขาถามผลบวกคำตอบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเช็คเสร็จแล้วนะต่อมาตรวจคำตอบครับสี่น่าจะยืนพื้นแน่ๆละสี่น่าจะรอดอ่ะเดี๋ยวพี่เช็คสี่ให้ก่อนก็ได้สี่ไปแล้วนะสอง สองกำลังสองได้สองได้เป็นสามเนาะได้เป็นสี่กำลังสามหกสิบสี่โอเคถูกต้องครับไอ้ตรงนี้เปลี่ยนก่อนสี่เป็นสองกำลังสองเนาะแล้วตบสองมาได้เป็นสองบวกหนึ่งอือฮึอ่ะต่อไปไปดูต่อครับตัวต่อมาอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะหนึ่งส่วนแปดป่ะอืมหนึ่งส่วนแปดคือสองกำลังอะไรนะลบสามป่ะอ่ะพี่เขียนไว้อย่างนี้ก่อนนะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คือล็อกอะไรนะสองกำลังลบสาม โอเค แล้วก็อีกก้อนหนึ่งคืออะไรนะ เมื่อกี้ลบสามตบลงมา ตบลงมากลายเป็นอะไรนะ ลบสามบวกหนึ่งกลายเป็นลบสองปะอ่าลบสองเท่ากับอะไรนะหกสิบสี่ปะก็ถูกต้องลบลบกลายเป็นบวก แสดงว่าใช้ได้ทั้งคู่ งั้นก็ตอบข้อหนึ่งเขาถามหาซิกมา x เนาะผลรวมของเราก็ได้เป็นสี่บวกหนึ่งส่วนแปดเท่ากับสามสิบสามส่วนแปดครับ อันนี้คือคำตอบ จบเรียบร้อย เสร็จไหมอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบข้อหนึ่งครับผม อ่ะ เรียบร้อย รอ